หวานกรอบ
คือมันมาจากสวนไง มันหวานกรอบไง มันไม่ช้ำไง
ครับ หวานกรอบเลยคุณผู้ชม
อืมอร่อยจริง ๆ
ประทับใจ
อือหือ
FC นะคะ เป็น FC
จะมีถึงเดือนหน้าเก็บมาเรื่อยๆ
อืม
นะ
หวานกรอบหวานกรอบ
หวานกรอบอร่อยเลย
วันไหน เท่าไหร่อันเนี้ย
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบอันเนี้ยสวนมาเอง
โอ้สวนมาเอง
อันเนี้ยปลูกเองขายเองใช่ไหม
พี่ยาคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ปลูกเองขายเอง
ขอบคุณนะคะ ของอร่อยมาก
ใช่
น้องขายถูก
มานี่มานี่มาหาพี่ยา
น้องขายถูก
ออกมาเร็วๆออกมา
มายงคิดมายงคิด
เดินออกมาหน่อยพี่ลูกค้าพี่ยานะคนตังอ่ะ
ตอนนี้กันใหม่ๆนะจ๊ะ แถมไม่ได้นะจ๊ะ
ครับ
เออดูก็รู้ว่าเขาเป็นคนจีนนะแต่เขามา
น้องน้องขายถูกมากเลยมาอุดหนุนเลยค่ะพี่ยา
เขาเหมาหมดเลย
ขอบคุณพี่ยานะคะ เอาของดีๆมาให้ ซื้อในกรุงเทพเนี่ยพี่ซื้อสามร้อยห้าสิบ
ที่นี่เท่าไหร่
นะพี่ยาสุดยอด
ถูกกว่าที่อื่นเป็นร้อยเพราะอะไร
ครับ
เพราะเขาน้องเขาปลูกเองเขามีสวนเองวันหลังพาพี่ตุ๊กไปถ่ายที่สวนได้ไหม
ได้จริงๆเลยค่ะ
วันไหนพี่ตุ๊กไปวันไหน
นครนายก
เดี๋ยวพี่ยาจะไปกับพี่ตุ๊ก
อ่า
ไปถ่ายที่สวนก็เลยที่นครนายก เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้กับพี่ตุ๊กหน่อย
ต้องไปตอนนี้ค่ะ มาดาม
เบอร์โทรอะไร เร็วๆ
เบอร์โทรอะไรฮะ
เก้าเก้าค่ะสามแปดเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดค่ะ
ศูนย์ ครับ
พอหนูจะเก็บนะ หนูเรียกพี่ตุ๊กไปนะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันที่สวนเลยนะ
ครับ
ของเรามันมาจากสวนจริง ๆเป็นแม่ค้าปลูกเอง
อืม
มาขายเองพี่ยาอยากให้ทุกคนน่ะ ชาวสวนน่ะ เหมือนไม่ถูกกดราคาไงเขาปลูกแล้วเขาขายเองเขาได้กำไรดี แต่ถ้าเขาไปส่งกับ
พี่ยาสวัสดีค่ะหนูกลับแล้วค่ะพี่ยา
พ่อค้าคนกลางอ่ะมันมันถูกกดราคา อันนี้คือหลักๆ ตั้งแต่แรกเริ่มที่พี่ยาถ่ายคลิปแล้วนะว่าพี่ยาอยากให้คนที่ทำเกษตรอ่ะ ให้มาปลูกเองขายเองตรงโรงงานเราเหมือนผักเนี่ยผักเขาก็ปลูกเองนะไอเนี่ยไอลูกลูกมะยมคิดเนี่ยเขาก็ปลูกเอง
ครับ
เขาก็เขาก็เลยขายได้ถูกไงแต่ถ้าไปส่งพวกแม่ค้าคนกลางเนี่ยเขาให้เท่าไหร่
ตอนนี้เขามีประมาณร้อยแปดสิบค่ะ
น่ะ
แล้วก็เบอร์รองประมาณร้อยห้าสิบ
ใช่เขากดราคาให้มันต่ำลง
อันนี้เบอร์ใหญ่สองร้อยนะ
อัน
อ๋อสองร้อยห้าสิบ
อันเนี้ยเขามาขายเองเบอร์ใหญ่สองร้อยห้าสิบแต่ถ้าเขาไปส่งเขาไปส่งตลาดคนกลางอะนะเขาได้แค่โลละร้อยแปดสิบบาท
ครับ
คือเหมือนเขาไม่คุ้มกับการที่เขาเหนื่อยมา เพราะผลผลิตมันปีนึงกว่าจะได้อะตุ๊กใช่เขาก็เลยอยากให้มันคุ้มค่ากับการที่เขารอคอยมาหนึ่งปีนะพี่ยานะให้เขามาลงตลอดเลยถ้าเกิดมันมีผลผลิตเมื่อไหร่ก็มาลงได้เลยเจ้าเนี้ย
ไม่ได้จ้ะทั้งนั้นเลยจ้าเหมาหมดแล้วเจ้าเลยค่ะเหมาหมดเลย
เหมาหมดแล้ว
ขอบคุณมากค่ะที่หาของอร่อยนะคะอร่อยไหม
เหมาหมดแล้วครับเนี่ย โอ้โห
ดีไหมพี่ยาทำอย่างนี้ดีไหม
เยี่ยมมากเลยค่ะ
พี่ยาโทรตามก็ไปเก็บได้มาจาก
ป้ามา เดี๋ยวจะตามน้องเขาไป
ได้ได้เขาเหมาทุกอย่างที่เป็นโรงงานพี่ยา
ค่ะนี่ก็อร่อยมากเลยเนี่ย
แกงไตปลา
เขาบอกว่า
เขาซื้อมาฝากพี่
พูดอีกทีนี่พูดอีกที
ค่ะ ลืมซื้อฝากน้องด้วยนะคะ ขอบพระคุณพี่ยานะคะ ที่นำอาหารดีๆ และของอร่อยมาสู่ที่นี่ ปกติเนี่ยกรุงเทพที่ซื้อโลสามร้อยห้าสิบที่นี่แค่สองร้อยห้าสิบ
ไม่สวยอย่างนี้ครับ
ก็เลยเหมาหมดเลยค่ะ
แล้วก็ไม่หวานอย่างนี้ด้วย
ค่ะ อร่อยสุดยอด
อันเนี้ยหวานเจี๊ยบเอามากินสักลูกพี่ตุ๊ก
อร่อยจริงค่ะ
ล้างหน่อยล้าง
ต้องทานนี้นะคะ
ล้างให้พี่ตุ๊กหน่อย
อ๋อต้องปอกใช่
ล้างให้พี่ตุ๊กหน่อย
ไม่ปอกแล้วมันจะเปรี้ยวค่ะ
ไม่เปรี้ยวหวาน
ค่ะเปลือกอะค่ะเปลือกหมายความว่า
พี่ตุ๊กกินเลย
เปลือกมันจะฝาดเพราะมันเป็นมะยงชิดค่ะไม่ใช่
พี่ยาเช็ดเอา พี่ยาเช็ดเอา เป็นไงพี่ตุ๊กหวานไหม
อืมหวานหวานมากเลย
หวานมันสดใหม่มาจากสวน
หวานกรอบครับ
อืม
แต่มาสุดยอด
อร่อย
อร่อยครับ อร่อย
ค้างไปสักนิดนึงนะคะจะหวานกว่านี้
หวานกรอบ
คือมันมาจากสวนไง มันหวานกรอบไง มันไม่ช้ำไง
ครับ หวานกรอบเลยคุณผู้ชม
อืม ล้างมาคนนี้กินหน่อย อร่อยอ่ะ
สุดยอดจริง ๆ เลยพี่ยา
ครับ
อร่อยจริง ๆ
ประทับใจ
อื้อหือ
FC นะคะ เป็น FC
จะมีถึงเดือนหน้าเก็บมาเรื่อยๆ นะ
หวานกรอบหวานกรอบ
หวานกรอบอร่อยเลย
วันไหน วันไหนที่ไปเก็บนะเดี๋ยวเราไปกันนะตุ๊กนะ
หวานกรอบแล้วก็มี
ครับได้
มีรสเปรี้ยวแซมนิดๆ
ขอให้เป็นวันจันทร์นะแม่พี่ยาหยุดวันจันทร์
ซื้อหมดละ ที่นี่โลละ
อืม
นะ
แค่
หวาน
วันจันทร์นะวันจันทร์
แค่สามร้อย
ไป.